เป็น gadget เกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์ผมว่ามันมีประโยชน์เลยปากกา2แท่ง99 บาท ปากกาค่อนข้างจะลื่นเลยล่ะครับ แม่นยำค่อนข้างจะสูงเนาะ สวัสดีครับผมต่อใหญ่หัวใจรีวิวครับ วันนี้เนี่ยจะพามาดู gadget ของภรรยาผม ซึ่งจริงๆแล้วก็รู้กันว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้า gadget แล้วก็เจ้าแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตที่อยู่ข้างบนเพียบเลยแต่วันนี้เรามาดูแจ็คเก็ตเรามาดู gadget กันก่อน ซึ่ง gadget ตัวนี้เนี่ยเป็น gadget เกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์ผมว่ามันมีประโยชน์เลย เนี่ยมันก็คืออันนี้จริงๆมันเป็น ปากกาที่ใช้เขียนกับโทรศัพท์มือถือครับใช้ได้ทั้งของ Android แล้วก็ iOS ตัวนี้นี่ ผมบอกเลยว่าราคามันถูกมากแล้วก็คุ้มจริงๆราคาเท่าไหร่นะแม่
2 แท่ง 99
2แท่ง99 บาท ก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ามันเป็น electronic pen หรือเปล่าเพราะว่า <laughs> ผมเปิดออกมาแล้วในข้างใน มันไม่มีอะไรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เลยก็จะมีตัวของแกนที่เป็นฉนวนมั้งแล้วก็มีตัวของยาง ตัว น่าจะเป็นทำเรื่องของประจุครับ แต่ทีนี้เนี่ยจะบอกว่า มันเนี่ยใช้ดีเลยทีเดียวผมเองก็เอามาใช้ทำตัวของหน้าปก ทำ YouTube ตัวช่องกันดั้มของผมครับมันใช้ได้ดีเลยเดี๋ยวเรามาทดสอบประสิทธิภาพกันว่าจริงแล้วเนี่ย มันดีอย่างที่ว่าหรือเปล่า มาดูนะ อ่ะลองดูปุ๊บ อันนี้ นี่ผมใช้ปากกาเลื่อนเนาะ จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะลื่นเลยแหละครับ ว่าใช้กดนี่ปุ๊บ เร็วเลยแหละ กับนี่ ก็เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานบน พวกซอฟต์แวร์ที่เป็นกราฟิกแล้วกันเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นตัว โล่กันดั้มผมเอง เดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าปากกาเนี่ย จะใช้ดีขนาดไหนอ่ะลองดูนะ ลองดูใช้ตัดภาพแล้วกัน ก็ ลองดูหัวใหญ่ กรณีที่เราจะลบอย่างเช่นเราดาวอย่างเดียวใช่ไหม เราก็ลบ นี่ ปากกาค่อนข้างจะลื่นเลยล่ะครับ แล้วก็มีความ แม่นยำค่อนข้างจะสูงเนาะ นี่หัวใหญ่ แล้วลองมาดู หัวเล็กสิ ถ้าดูตรงมุมซ้ายบนจอกรอบเล็กๆครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเส้นหัวเล็ก สำหรับการตัดที่ผมตัดออกมาเนี่ยค่อนข้างจะคมเลยฮะ นี่ ก็ถ้าตามนี้ก็จะดูว่าปุ๊บนี่ก็จะออกมาอย่างนี้ เห็นว่าเส้นเนี่ยค่อนข้างจะคมเลย ก็เดี๋ยวลองดูนะเรา ลองทำ ตัดต่อสักภาพหนึ่งเนาะ โดยใช้ปากกานี้ดีกว่า ลองดู เอาออก เอาอะไรดีเอา อันนี้ละกัน แม่อยากไปเที่ยวทะเลที่ไหนนะ มีไหม <laughs> ทะเล มันดีฟ อ่ะ เราเอาไงดี เอาเป็น กินเค้ก ที่มันดีฟไหม นั่งกินสบายๆ อ่ะอันนี้แล้วกันปั๊บได้ละ
ปึ๊บ นี่แขนหายใช่ไหม แขนหายก็จับหน่อย อ่ะแขนมาถัดมาผม ออกหน่อยสิ จะมีสี ขาวขาวสี ของ background ข้างหลังติดอยู่แล้วก็ออกไป อ่ะกำลังดีดูสิอ่ะได้ แล้วก็หามันดิฟหน่อย มันดิฟ อ่ะนี่กันนี่ ใกล้เคียงเนาะมันจะดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ผมว่ามันก็ละเอียดดีอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรา เพิ่มรายละเอียดหน่อยดีกว่า ข้างหลังมัน ใหญ่ไป ประมาณนี้น่าจะดีโอเค แล้วก็ เดี๋ยวไหนละ เพื่อความสมจริงและกลมกลืนเราก็เอาเป็นนี้แล้วกัน ก็ภาพคนนี้ก็
ใส่ฟิลเตอร์ซะหน่อย กันคนจับได้นี่ ทำตรงนี้อันนี้ละกัน โอเค แต่ตัว ปลายผมส่วนนี้นี่มันยังไม่ค่อย ส่วนเนี้ย ยังไม่ค่อยกลมกลืนเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวเราก็ส่งให้กับ แฟนดูแล้วกัน ว่าชอบหรือเปล่า นะ โอเค งั้นตัวปากกาก็แค่นี้แล้วกัน2แท่ง99 บาท ผมว่ามันโอเคนะ แล้วยังไงเดี๋ยวมีแกดเจิตอะไรใหม่ๆมาเสนอเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกในต่อใหญ่หัวใจรีวิว วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ